สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ วันนี้มีประกาศรับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการทั่วไป ของกรมชลประทานนะครับ 266 อัตรานะ รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 เมษายน 2565 ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 20 ตำแหน่งนะครับ เยอะมากจริงๆ เริ่มต้นที่ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ 4 อัตราเงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็ได้รับปวส นะครับ หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ถัดไปตำแหน่งที่ 2 เป็นเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ 25 อัตราเงินเดือน 13,800 บาท ท่านต้องได้วุฒิปวส นะครับ หรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือสาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์นะครับ ตำแหน่งที่ 3 เป็นเจ้าพนักงานประมงนะ 1 อัตราเงินเดือน 13,800 บาท ต้องมีวุฒิปวส นะครับ ในสาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาแปรรูปสัตว์น้ำ สาขาวิชาการควบคุมเรือประมง หรือสาขาวิชาอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ ถัดไปครับ ตำแหน่งที่ 4 นะครับ ท่านใดประสงค์สมัครเจ้าพนักงานการเกษตร รับ 10 อัตราเงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็วุฒิปวส นะครับ ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาธุรกิจเกษตรและสหกรณ์ สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ สาขาวิชาเกษตรอุตสาหกรรม สาขาวิชาการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว สาขาวิชาพืชศาสตร์ หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตร ตำแหน่งที่ 5 เป็นนายช่างชลประทาน 23 อัตรานะ เงินเดือน 13,800 บาท ท่านต้องได้วุฒิปวส นะครับ ในด้านเกี่ยวกับสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ สาขาวิชาการก่อสร้าง หรือสาขาวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม ตำแหน่งที่ 6 เป็นนายช่างโยธานะครับ รับ 9 อัตรานะ เงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติต้องมีวุฒิปวส นะครับ ที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ หรือสาขาวิชาการก่อสร้างนะ ถัดไปตำแหน่งที่ 7 เป็นนายช่างสำรวจ 18 อัตรา เงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติก็ปวส นะครับ ในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ หรือสาขาวิชาการก่อสร้างนะ นั่นช่างรับเยอะนะครับ ตำแหน่งที่ 8 เป็นนายช่างเครื่องกล จำนวน 93 อัตรานะรับเยอะมาก เงินเดือน 13,800 บาท ก็เป็นวุฒิปวสนะครับในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาช่างยนต์สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตร ถัดไปตำแหน่งที่ 9 เป็นนายช่างไฟฟ้ารับ 6 อัตรา เงินเดือน 13,800 บาท ก็วุฒิปวสนะครับในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือสาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งที่ 10 เป็นนายช่างไฟฟ้าสื่อสารจำนวน 4 อัตรานะครับเงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติก็ปวสนะครับในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์หรือสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังนะ ถัดไปช่างภาพนะครับช่างภาพนี่รับ 6 อัตรานะครับเงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับปวสหรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทาง ช่างภาพทางการถ่ายภาพ ทางเทคโนโลยีการถ่ายภาพและวิดีทัศน์ หรือทางการถ่ายภาพหรือภาพยนตร์หรือนะครับ ได้รับปวส หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ ในระดับเดียวกันนะครับทุกสาขาวิชาแต่ต้องบวกประสบการณ์2ปีนะครับด้านถ่ายภาพ โดยแนบหลักฐานเป็นหนังสือรับรอง ประสบการณ์ทำงานด้านการถ่ายภาพจากหน่วยราชการ หรือหน่วยเอกชนหรือรางวัล ที่ได้รับการประกวดนะใครชอบถ่ายภาพได้รับรางวัลมาก็แนบเป็นโปรไฟล์ได้นะครับ ที่มีการรับรองด้วยนะครับจากราชการหรือเอกชนนะ12 เป็นนายช่างเขียนแบบนะครับรับ1อัตราเงินเดือน 13,800 บาท คุณสมบัติก็ปวสนะครับ ในสาขาวิชาการก่อสร้างสาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล สาขาวิชาโยธาสาขาวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรมนะ ต่อไปตำแหน่งที่ 13 เป็นนายช่างศิลป์นะครับรับ3อัตราเงินเดือน 13,800 บาท ท่านต้องมีวุฒิปวสนะครับ ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง ในสาขาเกี่ยวกับวิจิตรศิลป์หรือสาขาการออกแบบ ตำแหน่งที่ 14 เป็นพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดเบานะครับรับ 11 อัตรา เงินเดือน 11,280 บาท ได้รับวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับนะครับแล้วก็ได้รับใบอนุญาตขับรถตามกฎหมาย ชนิดที่2ขึ้นไปซึ่งมีความรู้ความสามารถและทักษะ ในงานขับเครื่องจักรกลไม่ต่ำกว่า5ปีนะ อาศัยประสบการณ์นะครับตำแหน่งนี้นะ โดยต้องแนบหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงานจากนายจ้างหรือหน่วยงานซึ่งระบุ ถึงลักษณะงานที่ได้ปฏิบัติเกี่ยวกับการขับเครื่องจักรกลนะ ตำแหน่งที่15นะครับเป็นพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลาง รับ2อัตรา เงินเดือน 11,850 บาท คุณสมบัติก็วุฒิไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับ และได้รับใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายชนิดที่2ขึ้นไปมีความรู้ความสามารถทักษะในงานขับเครื่องจักรกลไม่ต่ำกว่า7ปีนะครับ โดยต้องแนบหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงาน จากนายจ้างหรือหน่วยงานซึ่งระบุลักษณะงานที่ได้ปฏิบัติเกี่ยวกับการขับเครื่องจักรกล ตามลักษณะงานที่กำหนดไว้อย่างใดอย่างหนึ่งมาไม่น้อยกว่า2ปีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ถ้าเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ต่ำกว่า150 bhp ลงมานะครับ 2. รถตักทุกแบบต่ำกว่า150 bhp นะ 3. เป็นรถกระบะเทความจุตั้งแต่5ถึง10 ลูกบาศก์หลา 4 ก็คือรถพ่นยาง 5 รถลากพ่วง ขนาดตั้งแต่20 ตันขึ้นไป 6 เป็นรถตีเส้นนะครับ 7 รถบดไอน้ำ ตั้งแต่8 ตันขึ้นไป 8 เป็นรถบดสั่นสะเทือนตั้งแต่8 ตันขึ้นไป 9 เป็นรถบดล้อเหล็ก2ล้อตั้งแต่8 ตันขึ้นไป 10 รถบดล้อเหล็ก3ล้อตั้งแต่8 ตันขึ้นไป 11 เป็นรถกลิ้งตีนแกะนะครับชนิดขับเคลื่อน ด้วยตัวเองตั้งแต่8 ตันขึ้นไป 12 เป็นรถบด ล้อยางชนิดขับเคลื่อนด้วยตนเองตั้งแต่8 ตันขึ้นไป 13 เป็นรถยกแบบงาแซะนะครับเกินกว่า5 ตันนะ แล้วก็14เป็นเครื่องจักรกลอื่นที่เทียบเท่าตามข้อ1ถึง13นะครับ นี่ใครจะสมัครตำแหน่งนี้ต้อง อาศัยประสบการณ์นะครับ ถัดไปนะ ตำแหน่งที่16เป็นพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดหนักนะครับ11อัตรานะ เงินเดือน 12,410 บาทวุฒิเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า การศึกษาภาคบังคับนะครับแล้วก็มีใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายชนิดที่2ขึ้นไป มีความรู้ความสามารถทักษะในงานขับเครื่องจักรกลไม่ต่ำกว่า9ปีนะครับ ยิ่งขนาดกลางขนาดหนักเนี่ยก็ต้องอาศัยประสบการณ์มากขึ้นนะครับ ที่สำคัญมีหนังสือรับรองนะประสบการณ์ทำงานจากนายจ้างหรือหน่วยงาน ที่ระบุถึง ลักษณะงานที่ได้ปฏิบัติเกี่ยวกับการขับเครื่องจักรกล ตามลักษณะงานที่กำหนดอย่างใดอย่างหนึ่งมาไม่น้อยกว่า4ปีนะเข้มข้นมากนะครับ ข้อ1ถ้าเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ตั้งแต่ 150 bhp ขึ้นไป 2 เป็นรถปาดดินที่ขับเคลื่อนด้วยตนเอง 3 เป็นรถกระบะเทความจุตั้งแต่ 10 ลูกบาศก์หลาขึ้นไป 4 รถขุดดินทุกชนิดทุกขนาด 5 รถลากรถพ่วง ขนาดตั้งแต่ 20 ตันขึ้นไป 6 ก็เป็นเครื่องปูแอดฟันผสมเสร็จนะครับ 7 เป็นรถยกแบบทัชเครน 8 เป็นเครื่องผสมดินแบบขับเคลื่อน 9 เป็นรถเกลี่ยขนาดตั้งแต่ 150 bhp ขึ้นไป 10 เป็นรถตักทุกแบบขนาด 150 bhp ขึ้นไป แล้วก็ 11 ถ้าเป็นเครื่องจักรกลอื่น ก็ต้องเทียบเท่าตามข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะครับ สเปคสูงมากนะ 17 เป็นนิติกรนะ รับ 1 อัตราเงินเดือน 18,000 บาท ท่านต้องมีวุฒิป.ตรีนะครับ ในสาขาวิชานิติศาสตร์ 18 เป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อม 1 อัตราเงินเดือน 18,000 บาทนะครับ วุฒิป.ตรีนะ หรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขา วิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ทางวนศาสตร์ ทางประมง สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะครับ ตำแหน่งที่ 19 นะครับ เป็นวิศวะนะครับ ชลประทานนะครับ 30 อัตรา เงินเดือนสูงนะ 19,500 บาท ท่านต้องมีวุฒิป.ตรีนะครับ ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขา ทางวิศวกรรมโยธา ทางวิศวกรรมชลประทาน ทางวิศวกรรมการเกษตร ทางวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ ทางวิศวกรรมโยธา ทรัพยากรน้ำ ทางวิศวกรรมโยธาชลประทาน ทางวิศวกรรมแหล่งน้ำ และนะครับที่สำคัญคือข้อ 2 เนี่ยแหละ ต้องได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ สาขาโยธา ภายในวันที่ 10 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันที่ปิดรับสมัครนะครับ สเปคสูงนะครับ ต้องมีใบรับรองด้วยนะ ใบประกอบวิชาชีพนะ สุดท้ายเลยครับ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 7 อัตราเงินเดือน 19,500 บาท ท่านต้องมีวุฒิป.ตรีนะครับ หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขาวิชาใด วิชาหนึ่งทางคอมพิวเตอร์ หรือทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าฟังแล้วสนใจตรวจสอบคุณสมบัติแล้วตรง ท่านสมัครได้นะครับทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 เมษายนนะ ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ทางเว็บไซต์คือ rid.thaijobjob.com นะครับ เดี๋ยวก็แนบ คลิปให้ท่านนะครับ แนบเว็บไซต์ให้ท่าน ด้านล่างของคลิปนี้เช่นเดิมนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ